ได้เวลาแล้วจ้า สวัสดีสวีดัสเสียงแจ๋วแจ๋วแหววหวานน้ำตาลหยดย้อย วันนี้ก็สิเสียงหวานเสียงแจ๋วอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันคือเป็นพวงเพเวง นี่จ้าสาวผู้ไทยก็สิเป็นพวงเพเวงจังซี่ล่ะจ้า เต็มกล้องอาญา เมนูเส้นเนี่ยทำไมมันได้เยอะจังเลย นี่ค่ะ น้ำสุกี้ นี่ น้ำสุกี้แบบนี้จะกินกับน้ำสุกี้แบบนี้ ไม่ใส่น้ำสุกี้ก็แซ่บอยู่จ้า สิกินเมิดบ่ละพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสาวผู้ไทยจะผสมกับซอสมะเขือเทศ ก็น้ำสุกี้ไปด้วย แล้วก็ซอสเผ็ด ที่มันเหลือ น้ำจิ้ม ที่มันเหลือที่กินไส้กรอกเมื่อวานนี้จ้าจะกินแบบนี้ น้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูป สูตรกวางตุ้งตุ้ง <laughs> ประมาณนี้จ้ะนี่ โอ้เส้น วันนี้กินเส้นจ้ะ เส้นโอ้ เส้นคือเป็นจังสี่เส้นกับเส้นอีหลีเด้อจ้ะ วันนี้อ่ะกินเส้นเนี่ยลงไปเลยแบบนี้จ้ะ กินได้แบบนี้เลยจ้า กินเหมือนสุกี้ ธรรมดานี่แหละค่ะ ง่ายนี่ แบบนี้ ป้าตัว คือเป็นตะแสบละพ่อใหญ่แม่ใหญ่ <laughs> มาคือเป็นตะแสบเต็มตะนัว เมนูเส้นนี้ อู้เส้นนี้มันเหมือนเส้นข้าวปุ้นเลย แต่มันเป็นเหมือนเส้น มันเป็นเหมือนข้าวปุ้น แต่มันเป็นเส้นเล็กๆเห็นไหม มันไม่ใช่เส้นใหญ่นะไหม <laughs> จริงจ้ะเวลาเอาไปผัดมันเหมือนข้าวปุ้นเลยเนี่ย เป็นเส้นเล็กๆ แต่มันเป็นเล็กนะไหม เป็นข้าวปุ้นแห้งแน่นอนเลยเนี่ย เพราะมันมาจากประเทศเพื่อนบ้านจ้า มาจากเวียดนาม <laughs> ข้าวปุ้นแน่เลยจ้ะสาวผู้ไทยคิดไม่ต้องเป็นแน่เลยข้าวปุ้นนั่นแหละจ้ะ เพราะเฮาก็ไม่ใช่เด็กเส้นนานๆจะกินนะคะเนี่ยอะหนึ่งสองสามโอ้ยหอนตัวตวดเลย หนึ่งสองสามไป อือหือ อือหือร้อน ร้อนแบบได้ใจ <laughs> โอ้ยมันคือห่อนแต่ละพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย มันร้อนค่ะร้อนเอาความร้อนออกก่อนเพราะว่าเพิ่งออกจาก เขาก็อยากกินห่อนมันก็ห่อนโพดจ้ะเพิ่งออกจากเตา เพิ่งออกจากหม้อสดสดร้อนๆ <laughs> ร้อนกับร้อนอีหลีเด้อร้อนอีหลีเอาหรอ เต็ม จานเลือกข่อยอาญะ อุ้ยเฮ็ดจังได๋ข้อยสิกินหมดพ่อแม่พี่น้อง เอาซดน้ำเอากิน อันนี้ส้อมค่ะ อันนี้ช้อนอ่ะกินสองมือหลุดสาวผู้ไทยเอ้ย มือเดียวมันบ่แซ่บมือเดียวมันบ่นัวสองมือเลยหนึ่งสองสามไป อร่อยอ่ะ มันหอมน้ำซุปเพราะว่าน้ำซุปเราเคี่ยวมา มันเป็นน้ำซุปกระดูกหมู เมนูนี้ มันเป็นสุกี้ข้าวปุ้นแน่เลยอ่ะสาวผู้ไทยตั้งชื่อเมนูข้าวปุ้นเลยจ้ะเนี่ยสุกี้ข้าวปุ้นเคยกินบอสุกี้ข้าวปุ้น <laughs> ข้าวปุ้นเส้นเล็กจริงๆนะนี่เป็นข้าวปุ้นจริงๆแล้วเนี่ยข้าวปุ้นเลยนะ บ้านสาวผู้ไทยฮ้องข้าวปุ้น ภาษาไทยก็สิว่าขนมจีนนั่นแหละค่ะ ไส้กรอก ไส้กรอกก็ต้องกินกับน้ำจิ้มแบบเนี้ย ไส้กรอกเอาใส่แบบเนี้ย กินแล้วก็ซดเลย อร่อย อ่ะเส้นเข้าไปด้วย ใครว่าสาวผู้ไทยจะกินหมดบ้างจานกินหมดบอจานนี้กินหมดกดหนึ่งกินไม่หมดกดหนึ่ง <laughs> รวมๆแล้ว กดหนึ่งอันเดียวกัน <laughs> กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะใส่หม้อคือก้าวเอาไว้กินมื้อต่อไป <laughs> สมมติแสบเลยล่ะ อ่ะ คนนิดนึงไม่ใช่คนเพราะอะไรนะคะ คนให้มันไม่ร้อน <laughs> คนให้มันเย็นหน่อย นะเส้นข้าวปุ้นเลยนะเนี่ย ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นเลย <laughs> วันนี้กินข้าวปุ้นอีหลีได้จ้ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นเลย <laughs> คุณเดี๋ยวด้วยควันตวดๆ นี่เมนูนี้เมนูสุดยอด ก็จังข้าวเปียกเลยข้อยเห็นเขากินข้าวเปียกอันนี้ข้อยก็เอาข้าวปุ้นนะไม่เห็นข้าวเปียก <laughs> โอ้ คิดได้หลายชื่อเลยนะวันเนี้ย ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นเลย <laughs> ปัดคือ หอมอ่ะ ผักสลัด ใส่เห็ด เห็ดเหลือง เห็ดขาเหลือง พลัดคันตะเรน อร่อย เส้นข้าวปุ้นจริงๆ รู้แล้ว รู้เลย โอ้โห เส้น เต็มเต็มหนึ่งสองสาม ห่อนบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอ๋อ อ๋อ ต้นหอม มันจะเป็นโอลัว ทำไมสาวผู้ไทยถึงว่ามันเหมือนข้าวปุ้น มันจะเป็นคือจังข้าวปุ้น เป็นเส้นเหนียวเหนียวเหมือนข้าวปุ้น สาวผู้ไทยชอบพูด มันเป็นเส้นๆเหมือนข้าวปุ้นโอลัว ข้าวปุ้นบ้านสาวผู้ไทยเขาจะเรียกอัวลัว มาอีกแล้ว อัวลัวโอลัวโอลัวเลย <laughs> ทั้งกินทั้งร้องเพลงอ้าว ทั้งกินทั้งร้องเพลง สไตล์ครัวสาวผู้ไทยก็จะเป็นจังซี่สไตล์สาวผู้ไทยก็จะเป็นทั้งกินทั้งร้องเพลง คือจังโบราณเขาว่านั่นล่ะ ทั้งกินทั้งร้องเพลง ผู้เฒ่าผู้โถอยู่บ้านเขาสิว่าเว้าภาษาผู้ไทยเว้าเสียงในฟิล์มก็ ภาษาผู้ไทยเขาสิเว้าว่าร้องเพลงเฒ่าเธอสิได้ผู้เฒ่า เธอสิได้ผู้เฒ่า ไม่เป็นไรค่ะเจอมาเยอะแล้วเฒ่าๆนะ เฒ่าแต่แขวแอวยังดี ทั้งกินทั้งมวล เต็มจานบักไงอัวลัว อันนี้คือซอสพริก พริกเผ็ดๆเนี่ยไหม กับซอสมะเขือเทศแล้วก็น้ำสุกี้ผสมเข้าไป กินได้เสย และเป็นคนที่กินเนื้อย่างน้ำจิ้มจะหมด ก่อนเนื้อ <laughs> จะเป็นคนชอบกินน้ำจิ้มมาก ใครชอบเหมือนกันบ้างชอบกินน้ำจิ้มน้ำจิ้มขวดหนึ่งไม่พอ ก็กินเฮียกินห้วยเดี๋ยวสาวผู้ไทย เอาใส่แบบนี้ ก็ตักกินเลย ต้นหอมเอาใส่แบบนี้ กินเลย วาง ป้าเส้นขึ้นหลายค่ะ หอมเห็ด หอมเห็ดกับหอมอ่ะต้นหอม เข้ากันงามเหมือน ผักมันก็อร่อยเอาใส่นี่ แล้วก็กิน หากินเห็ดนะไม่ใช่อะไร <laughs> ใส่กรอกลงไป ไม่เข้าใจตัวเอง เวลาเมนูเส้นนี่เขี่ยไปเขี่ยมา แต่สปาเกตตี้กินนะชอบ ไม่เข้าใจเจ้าของ แต่พูดถึงอร่อยไหมอร่อย แซ่บเลยแหละ กินแล้วก็จะได้ออกร้อนอีกค่ะ อืออืออาอากินเมนูนี้ <laughs> อืม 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 <coughs> I love you. ว่าง เพราะมันเผ็ด น้ำจะไม่มีแล้วค่ะ เพราะเส้นเขาดูดเอาน้ำซุปไปหมดแล้ว ลองเนาะ ขนาดแช่เส้นเขาก่อนเพราะว่ามันจะมาแบบว่าเส้นแห้งนะไหม ขนาดแช่เส้นแล้วค่ะเวลาเราเอามาต้ม น้ำอ่ะเขายังดูดน้ำไปหมดเลยไหมจ้ะโอ้สุดยอดเลยจ้ะ พวกเส้นแห้งเนี่ย สรุปแล้ว อร่อยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสาวอะไรกินไม่สวยไม่งามมาขออภัยเด้อ วันนี้กินเมนูเส้นข้าวปุ้นเล็กนั่นเองสาวไทย มันเป็นภาษาบ้านเขาเนาะ มันเป็นเส้นข้าวปุ้น เป็นเส้นข้าวปุ้น สิว่าเส้นหมี่ก็ไม่ใช่เส้นข้าวปุ้นเลยค่ะ สุกี้เส้นข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นเลย รักนะจุ๊บจุ๊บเฮดัว อย่าทิ้งกันเด้อ เบิ่งกันในเด้อฮาลัวฮาลัว